วันนี้พาไปดูระบบโซลาร์เซลล์ที่ลดค่าไฟได้แล้วใช้แบตเป็นหลัก ไม่ต้องจ่ายบิลค่าไฟอีกต่อไป ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะดับ เพราะว่าเราสามารถผลิตไฟได้เองจ้า ปกติเขาจ่ายค่าไฟกันที่ไหนล่ะคะ พอดีว่าทางนี้ไม่เคยจ่ายค่าไฟเลยอะค่ะ <laughs> วันนี้มาที่บ้านขุนหาญนะคะ พร้อมด้วยสว่านคู่ใจของนี้นะคะ
ใส่แบบนี้
รุ่น
ก็จิ้มลงไป
CSB 18 โวลต์ค่ะ เป็น Bosch นะคะ
แค่นี้แหละ
สามารถขันสกรูได้กระแทกได้ค่ะ มีพี่ๆถามว่าในไทยมีแรงดันที่ใช้ในงานโซลาร์เซลล์แบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของ voltage ที่เหมาะสมกับตัวเองด้วยนะคะ ระบบที่มีตอนนี้นะคะ ก็จะมี 12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ 48 โวลต์ และ 72 โวลต์ค่ะ ที่คนนิยมกันใช้มากๆก็จะเป็น 12 โวลต์นะคะ 24 โวลต์ และก็ 48 โวลต์นั่นเองค่ะ ระบบที่เหมาะกับเรานะคะ จะขึ้นอยู่กับแผงว่าเรามีความจุของแผงเท่าไหร่ค่ะ
นี่คือเมน
ถ้าแผงของเรามีกำลังไฟฟ้าน้อยกว่า
ใหญ่นิดนึง
1,000 วัตต์ ให้ใช้ 12 โวลต์ก็พอ สำหรับแผงที่มีมากกว่า 1,000 วัตต์
วางไว้ก่อนเดี๋ยวลืม
แต่น้อยกว่า 2,000 วัตต์
โอเค
ก็ใช้ 24 โวลต์ ก็จะดีที่สุดค่ะ สำหรับแผงที่มีมากกว่า 2,000 วัตต์นะคะ ให้ใช้ 48 โวลต์ ก็คือ the best แล้วค่ะ สำหรับพี่ๆที่ต้องการความประหยัดนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ 12 โวลต์ได้ค่ะ เพราะว่าใช้ของได้น้อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็น panels นะคะ หรือแผงแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย ก็มีราคาถูกค่ะ ระบบ 24 โวลต์นะคะ ก็จะช่วยในการ จัดการกับปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่มากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้มากขึ้นก็สามารถใช้ 24 ได้ค่ะ
อันนี้เมน
แต่ 48 โวลต์จะเป็น
เนาะเสร็จแล้วก็ตัวนี้
ระบบที่สามารถใช้กับ Air Condition
เสียบนี่
ได้นะคะ มีคนรู้น้อยมากๆนะคะ ว่าเราสามารถที่จะผลิตไฟฟ้าแล้วเอามาใช้เองโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปแจ้งการไฟฟ้าหรือหน่วยงานไหนได้เลยนะคะ แต่เราต้องเลือกระบบที่เป็นระบบที่เขา ยกเว้นไว้เนาะ อย่างเช่นระบบไฮบริดและระบบออฟกริดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยในการผลิตไฟจากแสงกันนะคะ ปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าแผงโซล่าจะเป็นตัวที่จะผลิต ไฟฟ้าออกมานะคะ แต่เราต้องรู้นะคะว่าปัจจัยที่ทำให้การผลิตไฟฟ้านั้นมีน้อยก็คือเงาบางเมฆเยอะฝุ่นเกาะแล้วก็ใช้สายไฟที่มีขนาดเล็กเกินไปนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้แสงเนี่ยก็ถึงจะเยอะก็ไม่สามารถที่จะผลิตไฟได้เยอะได้เนาะ
ไปโรงเรียนเหรอ
อันนี้ก็จะเป็นระบบนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้ว รันระบบเรียบร้อยแล้วต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ก่อนจะจากไปนะคะ ขออนุญาตโชว์วิวให้พี่ๆดู อันนี้เป็นวิวบ้านขุนหาดนะคะ อยู่ที่ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และลาไปด้วยการกินเมนูสุดพิเศษค่ะ
เดี๋ยวมาลองชิมนะคะ อันนี้ก็จะมีข้าวแล้วก็ขมิ้นแล้วก็มีหน่อด้วย อร่อย อร่อยมาก อุ้ย นี่
อร่อยมาก เออ
สุดยอด นี่ อ้าว แล้วก็อันนี้ของ นี่ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ น้ำมันก็ยังเป็นแข็งแบบนี้อยู่ เพราะว่าข้างบนนะคะ จะหนาวมากพี่ ดูสิ หนาวมากๆ นะคะ แข็งหมด สายนี้คือโหดที่สุด
เรื่องดี
อ๋อ มีพระ มีวัด
คือมีทางแบบ